โอเค ก็วันนี้ที่ไปตกปลานะครับทุกคน ก็คันเบ็ดอยู่หลังรถอะหันกล้องมาดูดิ เพียบเลย ครับทุกคน
ก็ต้องไปตัด
ก็ไปดูตอนที่พี่ไปตกปลาเลยครับ
โคตรกินอะเหยียบมาแป๊บเดียวเองน้ำมันกูก็พริบแล้วอะ แล้ววันนี้
เดี๋ยวเราไปพักเครื่องที่ท่าฉาง
โอเคครับตอนนี้ก็บังเสือก็ถึงที่หมายแล้วครับอ้าว ปัง ทิ้งตากล้องอย่างกูโอเคครับอ่ะพูดเลยครับพี่บังเสือ
โอเคครับทุกคนถึงแล้ว
เอาเสียกอะ
พูดดิ นี่ครับคือน้ำน้ำจากจากจากภาคเหนือนะครับไม่ใช่ปะวะ
เอาเยอะไปวะ
นี่นะครับโทรศัพท์ก็จะร่วงลงไปในน้ำนะครับ
Nope ไหนไม่มีน้ำมันหนูเติมเอง แบกเบ็ดมาตั้งเยอะ
เอาไปพูดที่
เขาไม่ให้สูบน้ำออกหรอวะ
ใช่
โอเคครับทุกคน ก็ตอนนี้พี่พี่รอใส่ลำครับ เนี่ยดู
นี่ครับเหมือนขี้เลยอะ
โอเคครับก็ตากล้องพี่เดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปไว้ตรงนี้ครับ โอเค
ติดตามช่องกูด้วยไอ้เหี้ย
เอ ก็เดี๋ยวพี่ใส่ลำเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ใส่ลำใส่อะไรเสร็จก็ รอดูตอนพี่ตกเลยครับ
แอดได้เฟซอะไรเนี่ย
พูดมา
นี่ครับเนี่ยครับอุปกรณ์ดูนี่
อันนี้คือนี่ครับอันนี้คือเหยื่อตกปลานะครับ
คิดอะไรวะ
นี่ฮะแล้วก็เนี่ยครับ
อันนี้หายจริง
เลยครับอันนี้คือโฟมนะครับคือไว้ล่อปลาแล้วก็อะไรไม่รู้ข้างในแล้วก็นี่คือเม็ดมะยมครับอันนี้คือของว่างของเรานะครับตะกร้อนะครับ
ไม่ไม่ไม่
ให้ปลามันงับนะครับทุกคน อันนี้คือ ชื่ออะไรไม่รู้ครับ อันนี้คือแบบกระดิ่งนะครับทุกคนอันนี้ก็ตรงปลายเบ็ดนะครับนี่ครับบังเสือครับไปทำอะไรไม่รู้ครับมันมันดื้อนะครับทุกคนคือวัน
เฮ้ยทุน เนี่ย
นี่นะครับ
ทุนยุคเก้าสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกมาดิ
เนี่ย
เออ
มันตื่นเต้นนะครับพี่บัง
เนี่ยเนี่ย
เฮ้ยเอาเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
นี่นะครับ
แม่คันเบ็ด
มันเป็นคันเบ็ดที่ทิ้งไว้นะครับที่บังอยากจะใช้นะครับ
กูขโมยใช้เอาเอา
นี่นะครับอันนี้บังจะทำมาแล้วครับทุกคน มันอยากจับปลาน้อยครับเขาอยากจับปลาใหญ่กันที่อยากได้ปลาน้อยครับทุกคน ไม่มีแน่ไม่มีลง YouTube อะบอกเลย
เข้ามาหน่อย
จะได้วางได้ ป่านนี้เชื่อดิทุนหลุดแล้ว
บัง
โอ้ยไหนมันดูดูนู่น ดูมันใส่มึงดูคันกู
เอ้ย บัง
เฮ้ยโฟมจะร่วงไอ้เพนโฟมจะร่วงไม่เก็บ
นี่คือไอ้บังเนี่ยมันจะตกแล้วนะครับมันคือมันวุ่นวายกับ
จะให้แต่กูเดินข้ามคันน้อง
นี่นะครับเดี๋ยวพี่
กูฉีกทีเดียวกูจุนอยู่เลยกูอะ
นี่นะทุกคน
ขออะไร มันมีเพราะว่าอันนี้มันน่าจะขาด
บังครับพูดได้หน่อยครับ
ฮะ
ฮัลโหลที่รัก
จะให้พูดอะไรก็ทำงานอยู่
ทำงานอยู่
สัตว์ทางทางอื่นเยอะแยะเยอะแยะไม่เอา
กูเนี่ย
นี่นะครับนี่คืออันนี้คือว่าแม่น้ำแม่น้ำจากจากไหนครับจากแม่น้ำนายจากอันนี้คือน้ำจากแม่น้ำนายนะครับมาจากอียิปต์เลยนะครับ
ไอ้นายกูตีเลยใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ตรงนู้นเลยนะครับบังครับมาเจ้าที่ด้วยนะครับ
โอ้โหใครจับเบ็ดกู
พันครับ
ว่าแล้วทำไมคันเบ็ดมันสกปรก
ตีเลยครับอันนี้คุณบางจะตีนะครับ
เลิกไปเลิกไปเลิกไปเดียวก็ชิบหายแล้วนี่
เอาตีดี
เขาให้ วางไว้ ยังไม่ได้ว่าเลยเฮีย
สกินเนอร์ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
นี่เหรอ
ช่วยช่วยลึก
มันเป็นมันเนี่ยมันเป็นช่องสไลด์แบบเนี้ย
นี่นะครับเห็นเห็นเห็นตรงนี้ไหมครับนี่เห็นไหมให้บังไอ้วง้ให้บังวงไว้นะครับก็คือนี่เห็นไหมเห็นฟองน้ำปลาขึ้นไปตรงนี้ใกล้ๆไหม
ได ต้อง ใส่โฟมให้ดูนะ ไอ้นายตีไปนู่นเหรอ อุ้ย
คันหลุดเหรอ
คันหลุดไปสัตว์คันหัก
คนที่หายเลยแม่
เท่าไหร่แล้วแปดร้อย
ตอนนี้ไอ้บังก็คันหักเราเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน
กูต้องกลับไปพันใหม่อ่ะกูต้องกลับไปพันมันอยู่บ้าน
อยู่
นี่เหรอ โอเคครับทุกคนคันหักว่ะโอ้โห คันแม่งหักเป็นท่อนเลยเนี่ย โอ้เสีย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  โอเคครับทุกคนอย่าไปนะ แต่ทุกคนก็คันเบ็ดพี่หักไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็พี่ได้ตกเนี้ย ดูทุนทุน ไงเฟี้ยวไหมล่ะน้อง หักด้วยประเด็นอะ
อย่าคิดว่าสองท่อนนะอย่าคิดว่าสองท่อนนะ
ปลาบึกไซส์แปดโลอะ
เนี่ยครับเราได้ปลาแล้วนะ ข้างใน
มองไม่เห็นหรอกตัวน้อยปืน
โอเคนะครับทุกคนก็พี่ตกได้สองตัวนะครับทุกคนก็ มันก็ได้น้อยแหละอืมแล้วคันเบ็ดหักอีกต่างหากโอเคก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะครับ ไปละ